วัสดีค่ะ คินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นตลับทองใส่น้ำเต้าหลวงพ่อสดนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นงานร้านจิ๊บเซ่งเฮงฝังเพชร CZ นะคะ เพชรไม่แท้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ สภาพดีเป็นตลับทองมือสองประหยัดค่าแรงค่าสีนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะน้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่ 10.18 กรัมนะคะ เป็นแบบมีบานพับนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะต่างๆนะคะ ก็สภาพที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตอกตาของร้านจิ๊บเซ่งเฮงอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็เป็นทองล้วนนะคะ ใส่เป็นน้ำเต้าหลวงพ่อสดได้พอดิบพอดีเลยนะคะ เลี่ยมใส่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคินวัดขนาดให้นะคะชึบ ขนาดนะคะความกว้างของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่2.2 เซนแล้วก็ความสูงนะคะของหน้าสูงสุดเลยจะอยู่ที่ 1.6 นะคะ ส่วนความกว้างด้านในนะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะแล้วสูงสุดก็ 1.9 นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะตลับทองใส่น้ำเต้าหลวงพ่อสดใบนี้นะคะ งานร้านจิ๊บเซ่งเฮงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างมาดิบงามวงวานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ